สวัสดีมีลูกเรียนทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับก็จะมาเล่น Nakroth solo rank ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ประมาณนี้แล้วก็ผมได้แปะ ไอเทม rune พลังแฝงไว้ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันแล้วว่าผมใช้ rune อะไร ซึ่งผมจะใช้ rune นี้แล้วก็เซตไอเทมแบบนี้ บ่อยที่สุดนะครับ แล้วก็เหมือนจะเป็นไอเทมหลักจะเป็นเซตไอเทม rune ไอเทมพลังแฝงหลักแล้วนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็มาเล่นใน rank 100 ดาวแล้วก็โซโล่ด้วยนั่นเองนะครับผม บอกเลยว่านาคอสแผ่นนี้ก็ค่อนข้างเล่นยากเนาะแต่ก็ยังเล่นได้อยู่ถ้าเรา รู้จังหวะการเล่นรู้วิธีการเข้า รู้วิธีการเล่นนะฮะเราก็จะเล่นได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับผมสำหรับนาคอสแล้วก็รู้ว่าตัวละครมันต้องการของ กี่ชิ้นต้องการของประมาณไหนประมาณไหนเล่นได้นั่นเองนะฮะผม วันนี้ผมก็จะมาสอนการเดินเกมนาครอสนะฮะใน rank 100 ดาวกันหน่อยละกันแล้วก็วิธีการเล่นของประมาณไหนเราเล่นเยอะได้นั่นเองนะครับผมซึ่งของที่เล่นเยอะได้นะครับเราจะมีอยู่ ช่วงต้นเกมก็จะมีดาบโซลิเวอร์ถุงมือคี2ชิ้น แล้วก็โอมิอาร์มนั่นเองนะครับผมคือประมาณนี้คือเล่นได้แล้วนะครับ แค่เข้าไปป่า carry หรือว่าเข้าไปอะไรเงี้ยถ้าติดคีทีนึงก็เหมือนจะปิดสกอร์ได้แล้วนะครับผม ช่วงต้นเกมนะครับก็จะออกเป็น ถุงมือคลิ1ชิ้นไอ2ชิ้นนะครับพอเราฟาร์มครบหลุมแรกเนี่ยเราจะได้ถุงมือคี2ชิ้นเลย นะครับเนี่ยฟาร์มตรงนี้เสร็จปุ๊บฟาร์ม buff แดงฟาร์มตัวเล็กคือไปจบเลนคือฟาร์มจบเลนอ่ะ จบเลนหนึ่งอ่ะเราก็ได้ถุงมือคี2ชิ้นละซึ่งถุงมือคี2ชิ้นเนี่ยก็จะทำให้อัตราคีเรามีอยู่20 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนั่นเองนะครับผมในช่วงต้นเกมนะ
Mello Topup บริการ 24 ชั่วโมง เติมประหยัดกว่าเติมเอง เติมถูกเติมไว มีบริการเติมเกมชั้นนำ ใช้เพียงแค่ UID หรือ OpenID ปลอดภัยไร้ refund เติมได้ที่เพจ Mello Topup หรือแอดไลน์ Mello Topup
ใครที่กำลังหา ID RoV ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 ที่มี ID ให้เลือกเยอะ skin rare มีเพียบ การันตีผู้ติดตาม 200,000 คน ชื่อเพจอยู่ใต้คลิป ประมาณนี้ประมาณนี้20เท่าไหร่วะ22หรอ 23หรือ21วะช่างมันแล้วกันขี้เกียจนับ ขี้เกียจนะขี้เกียจนะ23น่าจะ 23% นะ ซึ่ง 23% ต้นเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะฮะ นี่ก็มาเอาตังค์นะฮะเพื่อที่เราจะได้แบบไปออก Mr. Stabber หรือว่าดาบฟาร์มชิ้น2นั่นเองซึ่งเราจะยังไม่มีดาบฟาร์มชิ้น2นะครับ ตอนนี้ทำให้เรา punish ใส่คนไม่ได้ช่วง fight มังกร แต่ว่าเราก็จะมี damage ที่เยอะขึ้นแล้วก็จะฟาร์มเร็วขึ้นนะ อันนี้ได้ไหม จังหวะนี้ตีก่อนเลย คือบอกเลยว่าคี20 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันออกอยู่แล้วนะ โอเค punish ได้มา คือจริงๆได้มังกรแล้วอ่ะเราก็ไม่ต้องเล่นก็ได้นะผมว่านะ อันนี้ความคิดผมนะได้มังกรแล้วก็ไม่ต้องเล่นก็ได้นะ คือเราแบบไม่ตายแล้วก็กลับมาฟาร์มอ่ะ เราจะฟาร์มเร็วมากนะช่วงต้นเกมจะ snowball มากกว่า ไปฟาร์มไปก็ฟาร์มไป เห็นไหมคีที500เกือบ600นะตอนพอได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บก็ออก Soul Reaver ชิ้นเต็มเลยนะฮะหรือไม่ก็จะออกเป็น ของชิ้นเล็กของโอมิอาร์มสีเขียวๆก็ได้นะฮะเพื่อมาฟาร์มให้ไหวแต่ถ้าอยากได้ลด cooldown ก็ออก Soul Reaver ชิ้นเต็มได้ได้เจาะเกราะด้วย ประมาณนี้นะแล้วแต่อันนี้เลือกได้นะครับผมก็ออกตามสถานการณ์นะอยากแบบ burst เร็วเดี๋ยวผมออกเป็น Soul Reaver ให้ไวเลยนะฮะ บางตาผมก็ออกเป็นไอ้ค้อนเขียว <laughs> ไอ้ hammer เขาเรียกว่าอะไรวะนั่นแหละ <laughs> นั่นแหละครับผมเรียกว่าอะไรไม่รู้อะ โอเค
弱者が次元の力をコントロールする
ปึ๊บปึ๊บอ่ะได้อยู่
そもそも無理な話だ。
มาค่อยๆฟาร์มไปแล้วกันปึ๊บปึ๊บ
行け、アレス。
ตรงนี้รอเล่น โอเคโอเคมันจะไม่มีอะไรนะ มีอะไรปะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ถ้ามันได้เรานะมันโดนนะได้เลยเหรอ รอช่วยมู
あの女二人がこんな数の次元モンスター。
แล้วก็ผมมีแผนจะทำนาคอส ซีรีส์นาคลอสนะฮะก็คือ patch หน้านะฮะเฮ้ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
アレス、
เคลียร์เคลียร์คลิปพอ
みんなやっちまえ。
โอเค ก็คือเป็นซีรีส์ ไต่ rank ด้วยนาคอสเลยนะฮะก็จะทำเป็น EP เลยนะครับเหมือนตอนที่เก็บเม็ดนาคอสนะฮะก็คิดอยู่ว่าจะเก็บเม็ดดีไหมจริงๆผมอาจจะเอาแค่เม็ดแดงผมไม่อยากเล่น COV นะคือจริงๆแต้มนาคอสผมเนี่ย มันเล่นจนตันนะจนบวก0จนอะไรอย่างนี้แล้วนะฮะจนแบบไปแพ้แล้วก็แต้มลดแล้วก็บวกเพิ่มลดเพิ่มลดเงี้ยแล้วมันก็ตันอย่างนั้นมันไม่มีทางเม็ดแดงได้นะฮะเล่นจนแต้มตันไปแล้ว คือมันต้องไปกด COV ไงซึ่งผมไม่ค่อยชอบละ COV ก็เลยไม่ค่อยอยากจะเก็บเม็ดเท่าไหร่นะฮะเก็บแรงดีกว่านะฮะแต่ว่าก็จะเล่นนาคอสบ่อยๆนะฮะ ประมาณนี้เนาะ
余裕だ。
เฮ้ยเอา นี่ไงแข่งไม่คุ้มนะเอเลนดอร์นี่ ใช่ไหมกูขี้แรงมากอะผมไม่เอาแปะผมตี รอเลี้ยวจะตายเอา เฮ้ย เนี่ยขี้1,000คือมันเวอร์นะผมว่านะ
力がみなぎ
มันขี้แรงมากเลยอะ คือมันทำให้ช่วงต้นเกมฟาร์มไวนะครับผมเซตนี้ไม่ค่อยมีใครเล่นนะมีช่วงผมนี่แหละ ไม่รู้ว่าผมรู้สึกว่า ผมอยากดึงประสิทธิภาพของนาคอสให้ได้มากที่สุด <laughs> ผมก็เลยหาวิธีแบบเล่น นาคอสว่าเล่นยังไงให้มันโหด
アレス、
โอเค
みんなや
ไปละ เฮ้ยตายเนี่ยรอเรียวเนี่ย แต่เรากด ulti ไปแล้วดิ โอเค มาได้โอมิแล้วน่าจะโหดแล้วนะ อุ้ย อ้าวตายนะ ปึ๊บปึ๊บ
余裕だ。
เรียบร้อยตายอันติไปแล้วก็จบนะ <laughs> ถ้าตังเราไม่ได้ตามมากเราไม่โดนมาจ้าตีตาย โอ้โห โอ้โห
力がみなぎってくるのを感じる。
ติดคลีดีนี่แบบสะใจมาก ท่านผู้ชมอาจจะแบบอุ้ยพี่ผมเล่นรูนนี้เล่นรูนพี่แล้วแบบ โอ้แม่งอย่างเบาเล่นไม่ถนัดเลยอะไรเงี้ย
アレス、
ก็อาจจะเป็นไปได้ฮะ
みんなやっちまえ。
นี่โดนไปซะ ว่าท่านผู้ชมไม่ชินไง อ๋อได้ไปแล้ว ปึ๊บปึ๊บนี่ไง KCC แต่ถ้าผู้ชมเล่นจนชินแล้วแล้วก็เล่นแต่ว่าเล่นรูนเนี้ยต้องออกถุงมือ2ชิ้นนะถ้าไม่ออก เล่นไม่ได้นะไม่โหด นะครับผม ถ้าไม่ออกถุงมือคิมาช่วงต้นเกม2ชิ้นนะเราเล่นไม่ได้เลยนะ คือมันจะตีเบา
アレス。
มันจะไม่ค่อยติดคีแล้วก็ฟาร์มช้าด้วย อันนี้ผมบอกไว้ก่อนเลย เนี่ยแล้วก็ขึ้นดาบคีเลยก็ได้หรือว่าถ้าไม่อยากขึ้นดาบคีขึ้นเจาะเกาะก่อนก็ได้นะฮะอันนี้แบบไม่ fix นะครับผม แต่ว่าหลักๆเลยต้องออกถุงมือคี2ชิ้น เพราะว่าเดี๋ยวยังไงเราไปออกดาบคีมันก็มารวมเป็นดาบคีอยู่แล้วนะ
次元の力をコントロールするなんて。
ปึ๊บ โอ้โหแม่งมีอันติ เฮ้ย หลาดตายด้วยเหรอ เอาได้เลย แต่ที่ผมออกดาบคลีก่อนเพราะว่ามันแบบ มันไปคูณ เวลาติดคีแล้วมันจะแรงมากไง ผมก็เลยเลือกที่จะออกดาบคีก่อนแล้วราคามันถูกด้วย เฮ้ย รอมันเข้ามา เอาตายแล้วเฮ้ย คือราคามันถูกตรงที่ว่าเราออกถุงมือคีมาแล้ว2ชิ้นใช่ไหม ก็ซื้อไปแล้ว600เพราะฉะนั้นดาบคีมันก็จะราคาถูกลงนะ ราคามันก็จะอยู่ที่มัน1,000 กว่ามันก็จะออกของได้เร็วขึ้นแต่ถ้าเราไปออกโบเคน มันก็จะ
俺が引きずる。
ยังไม่ได้ของชิ้นเต็มไงมันก็ต้องรอตังค์อีกสักนิดนึงถึงจะได้โบเคน แต่ว่าจะออกเจาะเล็กมาก่อนก็ได้นะครับแต่ถ้าเราออกเจาะเล็กไปด้วยออกอะไรมันจะเป็นเศษๆหมดอ่ะ ผมก็เลยเลือกที่จะแบบ ออกดาบคีไปเลยนะแล้วค่อยไปออกเจาะเกาะที่หลังเพราะว่าเดี๋ยวยังไงแรงสูงๆมันไม่ค่อยได้ไฟบ่อยอ่ะ ไม่ค่อยได้ไฟบ่อยเราเอาอุ๊ยเนี่ยดูดิ ตีติดคีโคตรแรงแต่มาจ้าตุนกรงกรงเพื่อนจากกันเลย แต่ว่าพอมัน มีดาบคีหรือว่ามันแบบติดคีไปบ่อยมันทำให้เราฟาร์มเร็วขึ้นนะเติมเกมได้ง่ายขึ้น
源は同じなんだ。
ท่านผู้ชมลองเอาไปเล่นดูนะมันฟาร์มเร็วมากเลยอะติดคี ติดคีทีนึงก็เหมือนตี2ทีอ่ะเอ้ยเอ้ยนี่ไง
俺の力にふさわしい。
นี่ไง ติดคีทีนึงเหมือนตี2ทีอ่ะ <laughs> ก็เหมือนเราตีเร็วขึ้นอ่ะ ประมาณนี้ประมาณนี้ แต่พอเราได้ดาบคีมามันตัวคูณมันเยอะไงเรามี rampage เราเลยด้วยนะ ปกติเราตีที่เท่าไหร่เดี๋ยวดูก่อน ปกติเราตีที่600แต่ติดคี 1,700ปกติเราตีที่680กว่าแต่ติดคี1,700ก็เหมือนเราตีทีนึงถ้าติดคีนี่เรามีดาบคีนี่เหมือนตี3ทีนะ ถูกไหม6 6 3 18เอ้ย
余裕だ。
เรียบร้อยตาย ปึ๊บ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  ประมาณนี้ประมาณนี้ เมื่อกี้เราตี1,700ใช่ไหมเราคีพันประมาณ1,700กว่าๆเกือบ1,800ก็ เราตีธรรมดา600แต่ติดคีประมาณ1,700แสดงว่า เราตีติดคลิทีนึงเนี่ยเหมือนเราตี3ทีป่ะเนี่ย <laughs> เกือบ ประมาณเกือบตี3ทีครึ่งอ่ะ นั่นอ่ะ เฮ้ยตีธรรมดามันเท่าไหร่ตอนนี้
どこもかしこも次元の
2,000 เดี๋ยวผมคำนวณให้แบบคร่าวๆนะไม่มันไม่ถึงกับ คีทีนึงตี3ทีหรอกไม่ถึงหรอก เนี่ยตีทีนึงมันตีธรรมดามัน ประมาณ790คีทีนึงประมาณ1,200อ่ะ เอาตีไปว่า800กับ1,200 83 83เท่าไหร่83 24 83 24แต่ว่าถ้าเกิดว่า82ผมมาพามาคำนวณเลขอะไรเนี่ย
こんな数の
<laughs> ถ้า82 16ปกติถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใส่ rampage มาเราก็จะติดคลิแค่เท่าไหร่ แค่ประมาณ1,600นะแต่อันนี้เราติดคลิไป2,000เลยนะฮะ นี่เพราะว่าเรามีดับคีด้วย นี่2,300นะ2,300ติดคลิแต่ตีธรรมดาก็ประมาณเนี้ย ก็ติดคลิทีนึงเหมือนตีไปประมาณ2ทีกว่าแล้วอะ2ทีครึ่ง ประมาณนี้นะฮะตีคร่าวๆไม่ต้องไปเป๊ะอะไรขนาดนั้นหรอกเกือบ3ทีซึ่งบอกเลยว่ามันคุ้มมาก เนี่ย โอ้โหเคลียร์คลิปไวฟาร์มเร็ว แรง นาคอสมีของเท่ากับสยองนะคือแบบ นาคอสเกมนำเท่ากับแบบสยองนะ <laughs> ขอแค่นาคอสเกมนำนี่คือเล่นสบายเลยอะ เกมทรงก็ได้เกมทรงๆนาคอสก็เล่นสบายแล้วแต่ถ้าเกมตามอาจจะเล่นยาก
弱者が次元の力をコントロールする
ไม่ต้องถึงกับเกมนำหรอก แค่เกมทรงๆนาคอสก็เล่นสบายแล้ว
そもそも無理な話だ。
แบบเกมเท่าๆกันอย่างเงี้ยดูวิปมันดิวิปมัน8,000เราก็9,000เราก็รวยอยู่ ชิ้นต่อไปนี้จะออกเป็นดาบถึกก็ได้หรือว่าดาบแดงก็ได้นะครับ เลือกได้เลย แต่ตอนนี้เดี๋ยวออกดาบแดงแล้วกันเพราะว่าจะได้
あの女二人、
burst carry ตาย
こんな数の次元モンスターも片付けられないのか。
burst carry burst แคลง carry เราบับบูก่อน
アレス。
เฮ้ยตีดาเลยแล้วกัน ตีไป อ้าวแม่งหนีกันหมดเลย <laughs> เลือดเหลือนิดเดียว อุ้ยเรียกกันแล้วเหรอ นี่ไง แตกหนึ่ง โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บวิมันยิงแรงนะวิมันยิงแรงวิมันรวยวิมันรวย อ้าวรอเลี้ยว นี่ไง อุ้ย จริงๆก็ไม่น่ากลับเนาะ เฮ้ยเหมือนจะจบไหม อุ้ยเพื่อนไปยัดวิปให้วะ โอ้โหคาบ้านเลยเหรอพี่ น่าจะจบนะครับเกมนี้สำหรับการ solo rank ปึ๊บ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  โอ้ดับแดงได้พอดี โอเค ก็จบกันไปนะฮะสำหรับนาคอสใครที่คิดถึงนาคอสก็ ประมาณนี้เลยนะฮะก็แปะรูนไอเทมพลังแฝงไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้ ก็จะได้แบบว่าไม่ต้องมาถามกันว่าใช้รูนอะไรนะตีแรงอะไรอย่างนี้ <laughs> ประมาณนี้เลยนะครับรูน110ดาวนะฮะดาวก็วนอยู่ประมาณนี้นะผมไม่ได้เล่น ทุกวันนะฮะ โอเคนะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye